สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมเอมนัสเนียมสะอาดครับท่านผู้ชมครับรายการดีๆมีกำลังใจสาระและข้อคิดมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำเสมอและวันนี้ครับหัวข้อที่จะสนทนากันนั้นคือเรื่องลงทุนทำธุรกิจเสี่ยงไม่เสี่ยงดูตรงไหนวันนี้เราจะไปพูดคุยกับบรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ขอต้อนรับคุณกายไพรินทร์ครับสวัสดีครับคุณกาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กลับมาที่เรื่องของเราครับท่านผู้ชมลงทุนทำธุรกิจเสี่ยงไม่เสี่ยงดูตรงไหน ทุกวันนี้เรื่องของธุรกิจเรื่องของการลงทุนผมว่ายังมีหลายๆคนสนใจเสมอเพราะเรื่องของการลงทุนนั้นมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบคุณกายครับต้องบอกว่าทุกวันนี้สถานการณ์แบบนี้เรื่องของการลงทุนทำธุรกิจนั้นหลายๆคนที่ยังสนใจอยู่เริ่มแรกเลยยังพอจะมีช่องหรือว่าโอกาสให้ทำได้อยู่ไหมครับ
ครับ คือทุกยุคทุกสมัยเนี่ย โอกาสมันมีตลอด 24 ชั่วโมง คือเราอย่าไปมองว่าเอ้ยตรงนี้มันเกิดปัญหาเรื่องนี้ ตรงนี้มันเกิดปัญหาเรื่องนี้ ปัญหามันเกิดมาตั้งแต่มีโลกนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจปัญหาเพราะปัญหามันไม่ใช่เพิ่งเกิด มันเกิดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ตั้งแต่สมัยโคมันยองนู่นน่ะ ตั้งแต่สมัยยุคมนุษย์หินฟลินสโตนอะไรต่างๆมันเกิดมานานแล้ว ฉะนั้นเราจะมาสนใจทำไมเมื่อมันปัญหารอบข้างมันเกิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไปทุกข์ร้อนกับมันทำไมฉะนั้นโอกาสในการทำธุรกิจมันมีทุกเวลาแล้วก็ทุกหนทุกแห่งนะครับ
ถ้าบอกว่าโอกาสทางธุรกิจมีตลอดเวลาแล้วก็อยู่ที่เราจะเป็นผู้เลือกโอกาสนั้นหรือเปล่าคุณกายครับต้องบอกว่าหากการเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจก็จะต้องมีเรื่องของการลงทุนเรื่องของความเสี่ยงมาเกี่ยวข้องแต่ก็จะมีทั้งปัจจัยที่เกิดจากภายนอกและภายในด้วยถ้าเราจะมองถึงการทำธุรกิจในสมัยนี้คุณกายมองว่าความเสี่ยงที่พอจะมองเห็นได้แล้วก็สัมผัสได้ในเบื้องต้นเลยเนี่ยกับการทำธุรกิจคือเรื่องอะไรครับคุณกาย
ครับ คือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เรื่องการแข่งขัน ไม่ใช่เรื่องอะไรทั้งสิ้น เป็นเรื่องใกล้ตัวเรา ถามว่าเรื่องใกล้ตัวเรามีมากมายคือเรื่องอะไรก็คือความไม่รู้ไง รู้ไม่จริงแต่ไปทำธุรกิจ ลงทุน กะหวังอ่ะพูดง่ายๆนะไปจินตนาการคิดว่ามันจะได้อย่างนั้นคิดว่ามันจะได้อย่างนี้คิดว่าจะรวยอย่างนั้นรวยอย่างนี้แต่เราไม่มีความรู้เรื่องนั้นๆแบบค่อนข้างจะแตกฉานนะผมบอกไปเลยต้องค่อนข้างแตกฉานนะแค่รู้งูงูปลาปลาไปอ่านตำราแล้วมาพูดต่องี้ไอ้แบบนี้ไม่ถือว่าเป็นความรู้เป็นแค่ไปจำเขามาพูดเฉยๆเพราะตัวเองไม่มีประสบการณ์ไม่เคยลองทำไม่เคยรู้ปัญหา คนเราเมื่อไม่รู้ปัญหาแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วพอมาลงทุนปุ๊บไปเจอปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้แค่นั้นความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดสำหรับการเริ่มต้นในการทำธุรกิจก็คือความไม่รู้ของตัวเราเองนั่นเองนะครับ
แม่พอพูดถึงความเสี่ยงเรื่องของความไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนก็ยังคงคิดว่าโอกาสทางธุรกิจนั้นอาจจะมีเริ่มต้นได้เสมอแต่ถ้าทุกคนบอกว่าอยากจะเสี่ยงครับคุณกายหลักเกณฑ์ต้องบอกว่าพอจะมีบ้างหรือเปล่าว่าเรามีวิธีคิดพิจารณาอย่างไรว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้คุ้มค่าต่อการที่เราจะเสี่ยงลงมือทำ
ครับ ผมอยากแนะนำแบบนี้นะว่าการทำธุรกิจการค้าไม่ใช่การ แทงหวยแทงไฮโล คือแทงหวยแทงไฮโลเนี่ยนั่นคือความเสี่ยง แต่การลงทุนธุรกิจการค้าไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาวัดความเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงต้องเข้าใจให้ออกและต้องแยกให้ออกระหว่างเสี่ยงการพนันกับเสี่ยงทำธุรกิจแค่นั้นเมื่อเรามองเขาเรียกแยกแยะให้ออกว่าอันไหนควรคำว่าเสี่ยงอันไหนไม่เสี่ยงแต่ถ้าเกิดเราทำธุรกิจปุ๊บ เราลองบวกลบคูณหารดู ว่าเรามีพื้นฐานในเรื่องนั้นๆที่เราจะทำเนี่ย ดีแค่ไหน ดีแค่ไหนนะ แค่รู้งูงูปลาเดียวไม่ได้นะ เล่าให้ฟังนิดนึงสมัยก่อนนะในยุคที่เศรษฐกิจแย่ๆนะเมื่อปี 4041 อะไรทำนองนี้แหละ ธุรกิจโอ้โหแบบคนตกงานเยอะผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมไปเปิดร้านข้าวต้มนะ ผมไม่เคยทำข้าวต้มคืออาชีพชีวิตนี้ทำนักข่าวมาอย่างเดียว ไม่เคยทำร้านการค้าไม่เคยไปทำร้านข้าวต้มนักข่าว คนเต็มร้านเลย แต่เจ๊งอ่ะคิดดูแล้วกัน เจ๊งบางคนสงสัยว่าทำไมเจ๊ง เพราะว่าเราบริหารจัดการไม่เป็น คนมานั่งเต็มร้านโหบางที กิน200 บาทนั่ง5 ชั่วโมงงี้ กิน100 กว่าบาทนั่ง3 ชั่วโมงงี้ โต๊ะมันก็เต็มไปเลยอย่างนั้นนะก็นั่งคุยกันตรงนี้ในที่สุดก็ไปไม่รอดเจ๊ง ไปเปิดก๋วยเตี๋ยวเรืออีกโอ้โหแบบไปซื้อสูตรมาอย่างดีเลยนะ ในที่สุดก็ไม่เกิน3 เดือนก็เจ๊งนั่นคือเราไม่มีความรู้เราไปทำไง นี่คือยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องนั้นเราไปทำนะร้อยทั้งร้อยเจ๊งหมดฉะนั้นเราต้องประเมินตัวเองให้ออกว่าเรามีความถนัดเรื่องอะไรให้มากที่สุดแล้วก็พยายามอย่าคิดถึงเรื่องความเสี่ยงถ้าเรามีความพร้อมมีความรอบรู้เงินทุนมีจำนวนหนึ่งแล้วก็มีความพร้อมในเรื่องความรู้ความสามารถก็ลงมือทำเลยแต่ว่าเราต้องทุ่มเทให้สุดชีวิตในการทำงาน อย่าทำการลงทุนทุกครั้งผมบอกให้นิดนึงนะ คุณไม่มีทางสุขสบาย ไม่เหมือนการเป็นพนักงาน พนักงานไม่รับผิดชอบอะไรมากมายรับผิดชอบแค่งานที่เขามอบหมายให้คุณทำก็จบ แต่การเป็นผู้ประกอบการเมื่อไหร่ปุ๊บนะถึงบริษัทไม่ใหญ่นะมีพนักงาน10 คน 20 คนหรือ5 คน 10 คนแต่คุณมีรายจ่ายคุณเป็นพนักงานคุณไม่มีรายจ่ายนะมีแต่รายรับที่เดือนมารับเงินละ แต่เป็นผู้ประกอบการมีแต่รายจ่าย เห็นไหมจ่ายค่าเช่าบ้านได้เช่าออฟฟิศค่าน้ำค่าไฟค่ากระดาษค่าแฟกซ์ค่าโทรศัพท์ ทิชชู่เองจ่ายเลยน้ำดื่มน้ำกินจ่ายหมดทุกอย่างค่าเงินเดือนพนักงานค่านู่นค่านี้โอ้ยจ่ายหมดเลยเห็นไหมนี่เลยคือเราต้องมีความเข้าใจเรื่องแบบนี้ซะก่อนนะครับ
นี่คือเหมือนกับหลักเกณฑ์ที่ใช้พิจารณาองค์ประกอบจากภายใน แต่ว่าปัจจัยภายนอกก็มีส่วนสำคัญในการที่ใครก็ตาม หากสนใจจะลงทุนหรือสนใจที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ หรืออาชีพใหม่ๆ ตรงนี้ก็สำคัญ ปัจจัยภายนอกอาจจะต้องดูจังหวะจะโคน คุณไก่ครับคำว่าจังหวะจะโคนตรงนี้สำหรับใครก็ตามที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจที่มองเห็นจากปัจจัยภายนอก ควรจะมองจากเรื่องอะไร
ครับ เราต้องมองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดเราสมมติว่าเราจะเปิดธุรกิจยกตัวอย่างขายตรงมาแล้วกันเพราะว่าธุรกิจมันมีเยอะหลากหลายเต็มไปหมดถ้าเกิดไปยกแบบรวมๆเลยมันอาจจะมองภาพไม่ออก อย่างเมื่อคืนเนี่ยนะคือผู้ประกอบการขายตรงรายหนึ่งรายใหม่นะเขาเรียกเชิญผมเนี่ยคือไปปรึกษาหารือ ว่าสถานการณ์แบบนี้เราควรจะขับเคลื่อน บริษัทอย่างไรดีเพราะว่าวงการขายตรงเดี๋ยวนี้มันแข่งขันกันเยอะเหลือเกิน ผมก็แนะนำไปว่าช่วงนี้เราต้องยอมรับว่าวงการเครือข่ายขายตรงบรรยากาศมันซึมซึมอึมครึมเงียบเงียบไม่มีความเขาเรียกคนทำเครือข่ายอาชีพเครือข่ายเนี่ยไม่มีคึกคักสักเท่าไหร่หมายถึงภาพรวมนะแต่บางบริษัทก็ยังมีอยู่แต่พูดง่ายๆว่า 80% ไม่คึกคักสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าโอ้บรรยากาศภายนอกฝนตกบ้างภาวะวิกฤตเศรษฐกิจปัญหาอินุงตุงนางเต็มไปหมดคนก็ไปเครียดเอาหัวจิตหัวใจไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมปัญหาเกิดมากมายผมก็บอกว่านี่แหละคือโอกาสทองที่เราจะต้องสร้างความโดดเด่นขึ้นมาให้ผู้คนในสังคมนี้เกี่ยวเรื่องเครือข่ายขายตรงเนี่ยได้มองเห็น เขาก็มองเห็นเราพยายามที่คุยหลายอย่างหลายแง่วิเคราะห์ให้ฟังฉะฉานเขาก็มองเห็นช่องทางว่ามันเป็น timing จังหวะที่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำได้ทุกคนนะ มันต้องเป็นคนที่จะสร้างความเป็นวีรบุรุษวีรสตรีให้ตัวเองเท่านั้น นั่นหมายความว่า ใจคุณต้องมาเหนือเมฆสินค้าคุณต้อง ตอบโจทย์ได้ พัฒนาการทางด้านความคิดคุณต้องเหนือชั้น ที่สำคัญสุดๆเลยนะคุณต้องเป็นนักลงมือปฏิบัติการด้วยตัวคุณเองก่อน อย่าไปหวังความสำเร็จจากคนอื่นเป็นไปไม่ได้เลยนะ ถ้าคุณไปหวังความสำเร็จจากคนอื่นคุณคิดล้มเหลวเพราะอะไรรู้ไหม คนอื่นเขาก็หวังความสำเร็จจากคุณถ้าเขาเก่งกว่าคุณเขาไม่มาเป็นลูกจ้างคุณหรอก เขาก็ต้องเป็นเจ้าของเองแล้วที่เขาไม่เป็นลูกจ้างเขาที่ไม่เป็นเจ้าของเพราะว่าเขาไม่เก่งจริงไงถึงได้มาเป็นลูกจ้างคุณไงนี่แหละคือคำตอบแน่นอนนะครับ
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเนื้อหาในวันนี้เข้มข้นอย่างยิ่งเลยสำหรับใครก็ตามที่อยากทำธุรกิจ แต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับต้องบอกว่าพี่น้องที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรง เราจะได้มีโอกาสมาวิเคราะห์ถึงความเสี่ยง ใครก็ตามที่อยากทำอยากเริ่มต้นใหม่ หรืออยากเสี่ยงจะทำอะไร มาดูกันซิว่าความคุ้มค่าจะอยู่ที่ตรงไหน ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณสุภาพสตรีคลีโอพลัส พักครู่เดียวครับ ผู้หญิงมีปัญหามากมาย
เรื่องภายในผู้หญิงคุณจะเชื่อผมหรือเชื่อใคร ต้องออไรเท่านั้น จริงไหมครับพี่น้อย
จริงสิคะอาจารย์ภูริแหม น้อยมั่นใจเรื่องภายในมาก ผู้หญิงเรานะคะ ถ้าภายในดีแล้วแล้วก็ภายนอกก็จะสวยค่ะ ต้องออไรสิคะ
สนใจโทร 0870684455 0870685544
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ SK 999 สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณ